ไปเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ที่วังน้ำเขียวคึกคักเป็นอย่างมากเลยนะคะ เรียกได้ว่าที่นั่นอลังการทุ่งดอกไม้สีม่วงบานสะพรั่งบานทั้งวังน้ำเขียวเลยนะผู้สื่อข่าวบอกมาแบบนั้นนะคะ เขาบอกว่าต้อนรับเดือนแห่งความรักกันเลยทีเดียวค่ะ โอ้สวยจริงๆคุณผู้ชมนี่นะคะ ก็คือทุ่งดอกไม้สีม่วงค่ะ ตั้งอยู่ภายใน อ่า ที่บ้านสุขสมบูรณ์นะคะ ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียวค่ะ ซึ่งก็เป็นของวิสาหกิจชุมชนเกษตรยั่งยืนสุขสมบูรณ์ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรยอดฮิต บนพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่ ดอกไม้นี่คุณผู้ชม ผู้สื่อข่าวบอกบานสะพรั่งเลยนะคะ ต้อนรับเทศกาลตรุษจีน แล้วก็เดือนแห่งความรักที่จะมาถึงนี้ โดยมีการนำดอกเบอร์วีน่าสีม่วงออกดอกเต็มพื้นที่กว่า สี่ ไร่ และก็ยังมีดอกคอสมอสดอกทานตะวันที่กำลังจะเริ่มออกดอกต้อนรับนักท่องเที่ยวในพื้นที่อีก แปด ไร่ด้วยค่ะ เพื่อช่วยสร้างรายได้ให้กับชาวอำเภอวังน้ำเขียว ที่นี่ยังสามารถเชื่อมโยงไปสวนต่างๆใกล้เคียงด้วยนะคะ นอกจากนั้นวันไหนเนี่ยที่มีแสงพระอาทิตย์สาดส่องลงมา เรียกได้ว่าสร้างความงดงามให้กับทุ่งดอกไม้สีม่วงแห่งนี้มากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งสถานที่นี่เติมเต็มช่วงเวลาแห่งความสุขกับคนที่เรารักได้นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้ ด้านนายคงเทพมาราชาสิงห์ค่ะ ประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวบอกว่า ช่วงนี้ค่ะ สภาพอากาศที่วังน้ำเขียวยังหนาวเย็น สวนดอกไม้หลายๆแห่ง ดอกไม้กำลังบานสะพรั่ง รอต้อนรับนักท่องเที่ยวในเดือนแห่งความรัก โดยเฉพาะทุ่งดอกไม้สีม่วงที่บ้านสุขสมบูรณ์ ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียวนี่แหละค่ะ ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรยั่งยืนสุขสมบูรณ์ พร้อมกับการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับเทศกาลเบญจมาศบานในม่านหมอกที่จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคี ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ด้วย เรียกได้ว่าคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องไปถึงเมืองนอกค่ะ มาที่วังน้ำเขียวเนี่ยเรียกได้ว่ามีพื้นที่ให้ไปวิ่งเล่นในทุ่งดอกไม้สวยๆได้อย่างสบายใจ รับรองว่ามาถ่ายรูปที่นี่แล้วเนี่ยได้ภาพสวยๆ ภายใต้การท่องเที่ยววิถีใหม่ แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ซึ่งทางประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยววังน้ำเขียวบอกว่า ในช่วงเทศกาลหน้าหน้าหนาวแบบนี้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะที่ ดอกไม้แต่ละที่เนี่ยบานสะพรั่งแต่ละจุดเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาทอย่างแน่นอนนะคะอ่ะไปช่วยกันนะคะ คนโคราชไปช่วยกันค่ะ หรือคนต่างจังหวัดที่มาเยี่ยมชมนะคะ เชิญได้นะคะ ไปที่วังน้ำเขียวได้นะคะ ก็จะมีการต่อยอดแต่ละอำเภออำเภอไปต่อเนื่องกันนะคะ ที่วังน้ำเขียวเสร็จแล้วไปต่อที่ปากช่องได้เลยนะคะ แล้วก็อาจจะแวบเข้ามาในตัวเมืองด้วยนะคะ เพราะตัวเมืองก็มีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวนะคะ